สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน พบกับผมนึก Trader Home อีกครั้ง ในหัวข้อเดิมเรื่องการคำนวณ Lot Size ในการเข้าเทรดแต่ละครั้ง แต่อย่าเพิ่งรีบปิดนะครับ ฟังให้จบก่อน วันนี้ผมมีเครื่องมือในการช่วยคำนวณหลอตที่แสนง่ายมาฝากเพื่อนๆด้วย ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่า เพื่อนๆจะเสียประโยชน์อะไรหากไม่คำนวณ lot size ในการเข้าเทรดแต่ละครั้ง การคำนวณหลอตยุ่งยาก คนส่วนใหญ่ไม่ชอบคำนวณ ชอบใช้การประมาณหรือเปิดหลอตกันแบบง่ายๆ เช่น ใช้ balance จำนวนเงินที่มีอยู่ในมือหารด้วย 10,000 ยกตัวอย่างเช่น มี1,000เหรียญก็เอา 1,000 หาร 10,000 แล้วก็ fix lot ไปเลย 1,000 หาร 10,000 เท่ากับ 0.1 หลอตคำถามของผมคือ การเข้าเทรดแต่ละครั้งด้วยการ fix lot เพื่อนๆ จะสามารถคำนวณ Money Management หรือความเสี่ยงแต่ละครั้งให้เท่าๆกันทุกครั้งได้อย่างไร ในเมื่อเรา fix lot แต่ขนาดของ stop loss ในการเข้าเทรดแต่ละครั้ง เราไม่สามารถ fix ได้ เนื่องจากตลาดในแต่ละช่วงเวลา ราคาความผันผวน ขนาดของ stop loss จึงไม่สามารถทำให้เท่ากันได้ในทุกครั้งที่เข้าเทรด เรื่องสำคัญที่ตามมาก็คือ เพื่อนๆจะ overtrade โดยไม่รู้ตัวว่ากำลัง overtrade ในที่นี้หมายถึงการเทรดเกินความเสี่ยงสูงสุดที่เพื่อนๆสามารถรับได้ในแต่ละครั้งนั่นเอง ลองมาดูสไลด์ถัดไปกันนะครับ ตารางที่เพื่อนๆเห็นเป็นตารางในการคำนวณ lot size บรรทัดแรกนะครับ Trader A กำหนดขนาดของ lot size แล้วค่อยมาดูความเสี่ยงที่เขารับได้ สุดท้ายค่อยคำนวณออกมาเป็นขนาดของ stop loss อย่างนี้ไม่ดีนะครับ Trader B กำหนดขนาดของ stop loss ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่เพื่อนๆแต่ละคนใช้ แล้วค่อยไปดูความเสี่ยงที่รับได้ สุดท้ายค่อยคำนวณออกมาเป็น lot size อันนี้ยอดเยี่ยมนะครับ บรรทัดแรกของ Trader A สิ่งที่เราได้รับก็คือ ขนาดของ stop loss ที่ไม่เหมาะสมสำหรับแต่ละคู่เงิน บรรทัดถัดมา สิ่งที่เราได้รับก็คือ ขนาดของ stop loss ที่เหมาะสม เพราะเราคำนวณจากกลยุทธ์ของเราใช่ไหมครับ ความเสี่ยงที่ถูกกำหนดไว้แล้วในแต่ละครั้ง และขนาดหลอตที่ถูกต้องเหมาะสมในการเทรดแต่ละครั้งนั่นเอง องค์ประกอบในการคำนวณ lot size หลักๆ ก็มี stop loss ความเสี่ยงที่รับได้ในแต่ละครั้ง และก็ balance หรือจำนวนเงินที่อยู่ในพอร์ตของเพื่อนๆนะครับ เราลองมาดูกันว่าเราจะกำหนดขนาดของการเข้าเทรดแต่ละครั้งให้เหมาะสมถูกต้องได้อย่างไร ข้อ 1 เพื่อนๆต้องมาดูก่อนว่าจำนวนเงินที่ใช้ในการเทรดแบบที่เพื่อนๆยอมสูญเสียได้เนี่ยทั้งพอร์ตผมวงเล็บว่าทั้งพอร์ตนะครับ เงินที่เพื่อนๆลงทุนควรจะเป็นเงินเย็น เสียเงินส่วนนี้ไปก็ยังมีเงินส่วนอื่นสำรองเหลืออยู่อีกเยอะ ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเพื่อนๆเดือดร้อน ข้อ 2 เพื่อนๆต้องมาดูว่า ความเสี่ยงที่เหมาะกับตัวเพื่อนๆเอง เพื่อนๆเป็นเทรดเดอร์แนวไหน เน้นปลอดภัยก็อาจใช้ความเสี่ยงต่ำกว่า 1% หรือจะบู๊ล้างผลาญก็อาจจะเลือกความเสี่ยงที่สูงกว่า 5% เลยก็ได้ ข้อ 3 สูตรคำนวณขนาดของ lot size ในการเข้าเทรดแต่ละครั้ง สูตรนี้เราใช้กับคู่เงินที่มีค่า pip value เท่ากับ 10 ผมหมายถึงคู่เงินที่ลงท้ายด้วย USD ยกตัวอย่างเช่น EU GU NU AU หรือว่าทองคำสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่อง pip value เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลในเพจของเราได้เลยนะครับ หรืออาจจะอ่านจาก e-book ที่ผมแจกไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้เหมือนกัน มาดูสูตรกันนะครับ Lot size เท่ากับ balance คูณกับความเสี่ยงเป็นเปอร์เซ็นต์ หารด้วย stop loss เป็น point ผมแปลมาเป็นภาษาแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือจำนวนเงินที่เพื่อนๆพร้อมจะเข้าเสี่ยงในการเทรดแต่ละครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้า 2% ของ balance อาจจะเท่ากับ 200 เหรียญก็เอา 200 เหรียญมาตั้งเลย หารด้วยขนาดของ stop loss เป็น point เป็น point นะครับ ไม่ใช่เป็น pip เรามาลองดูตัวอย่างการคำนวณ lot size กัน จากรูปนะครับ stop loss 200 point สีแดงนี่คือ stop loss นะครับ สีเขียวคือ take profit ที่เราคาดหวัง TP เท่ากับ 400 point R ratio ก็คือ 2 ต่อ 1 เราคาดหวังว่าเราจะ take profit ที่ 400 point โดยใช้ stop loss ที่ 200 point 400 เป็น 2 เท่าของ 200 ก็คือ 2 ต่อ 1 นะครับ balance เงินในพอร์ตของเราตอนนี้มี 10,000 เหรียญ ความเสี่ยงเราเลือกใช้ที่ 2% 2% ของ 10,000 เหรียญก็คือ 200 เหรียญ โอเค เรามาดูสูตรนะครับ จากสูตร lot size เท่ากับจำนวน balance คูณเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงก็คือ 2%ในวงเล็บนี้เท่ากับ 200 เหรียญนะครับ หารด้วย 200 200 คือ 200 point stop loss ขนาด 200 point คำตอบที่ได้ออกมาคือ 200 หาร 200 เท่ากับ 1 ล็อตโอเคนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ lot size เท่ากับ balance คือ 10,000 เหรียญคูณด้วยความเสี่ยงเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 2%อันนี้คือสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ นี่คือ balance ในมือของเรา 10,000 คูณ 2% เท่ากับ 200 เหรียญ หารด้วย 200 คือขนาดของ stop loss 200 point 200 เหรียญหาร 200 point เท่ากับ 1 ล็อต ตรงนี้หวังว่าเพื่อนๆจะทันกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างจากกราฟจริงนะครับ วิธีการคำนวณ lot size โอเค ผมเปิดกราฟมาละ แต่ก่อนอื่นจำได้ไหมครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆว่า วันนี้ผมจะมีวิธีการคำนวณ lot size แบบง่ายๆมาฝากเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ www.earnforex.com earnforex.com นะครับ พอเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เสร็จปุ๊บ คลิกเข้ามาที่ซอฟต์แวร์ เลือกไปที่ MetaTrader Indicator นะครับ คลิก คลิกลงมาเสร็จเพื่อนๆจะเจอโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ indicator ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลายๆตัวนี่น่าสนใจเลยล่ะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดู คราวนี้ผมไม่ได้แจก indicator เพื่อนๆมาโหลดกัน โหลดเอาไปใช้กันเองได้เลยนะครับ โอเค indicator ที่ผมพูดถึงในการคำนวณ lot size คือตัวนี้ คลิกเข้ามาที่ position size calculator นะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพารามิเตอร์ของตัว indicator ตัวนี้เพื่อนๆก็ลองอ่านดูว่าใช้งานกันยังไง หน้าตาของรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีการคำนวณ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงบรรทัดนี้ดาวน์โหลด ให้เพื่อนๆคลิกตัวนี้นะครับ Position Size Calculator วงเล็บ Main Window นะครับ for MetaTrader 4 คลิก แล้วก็เปิดไฟล์นะครับ โอเค เราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็คือ 2 ไฟล์นี้ ตอนนี้เพื่อนๆกลับไปที่กราฟของเพื่อนๆนะครับ คลิกเข้ามาที่ไฟล์ Open Data Folder เลือกมาที่ MQL Indicator โอเค เสร็จแล้วก็กลับมาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ 2 ตัวนี้ คลิกเลือกทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ drag มาเข้ามาไว้ที่โฟลเดอร์ Indicator ที่เราเลือกเมื่อกี้นี้ ไฟล์มาแล้วนะครับ ตอนนี้มีไฟล์ชื่อ position size calculator mqh กับ .mql4 นะครับ โอเค เราปิดไปเลยครับ กลับเข้ามาที่ MT4 ของเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนขึ้นมาที่ตัวนี้นะครับ Navigator Window Indicator แล้วคลิกขวา Refresh โอเค หลังจาก refresh แล้วนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงที่ Position Size Calculator ดับเบิลคลิกนะครับ โอเค ดับเบิลคลิกเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะเปลี่ยนค่าอะไรกันบ้างนะครับ คลิกขวาเลือก Indicator List โอเค เดี๋ยวผมลบทิ้งไปตัวหนึ่ง มันเปิดซ้อนกันอยู่นะครับ อีกทีนะครับ Indicator ที่ผมลากมาแล้วเนี่ย คลิกขวาเลือก Indicator List คลิกเข้ามาที่ตัว Indicator 2 จุดนะครับที่เราต้องเปลี่ยนคือ Entry Type เลือกเป็น Pending นะครับ แล้วก็ List ตัวนี้เลือกเป็น 2% ตามตัวอย่าง โอเค เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ สีผมก็เปลี่ยน Stop Loss ให้เป็นสีแดง ตรงนี้เปลี่ยนได้ตามใจชอบเพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากเราเซตค่าจาก Indicator เสร็จแล้ว ผมจะมองหาจุดเข้าและจุดออก โอเค ผมเจอแล้วครับ สมมุติผมยกตัวอย่าง ผมจะเข้าเทรดที่บริเวณนี้แล้วกัน ผมเจอ swing point ใช่ไหมครับ เป็น swing high fractal ผมจะเข้า sell ผมเจอแท่ง trigger bar ละ trigger bar คือราคาปิด สามารถเอาชนะราคาต่ำสุดของแท่ง swing high fractal ได้ ผมเข้าเทรดที่แท่งถัดมา นี่คือจุดเข้าที่ราคาเปิดของแท่งนี้ผมจะเข้าเทรด เพื่อนๆสงสัยวิธีการเข้าเทรด ย้อนกลับไปดูที่วิดีโอเรื่อง swing point ได้นะครับ โอเค ผมเซตจุดนี้คือจุด stop loss ของผม ผมเลื่อนเส้นสีน้ำเงินมาที่จุดเข้าคือ entry ของผมก็คือราคาเปิดของแท่งนี้นะครับ แท่งสีดำโอเค เราลองมองย้อนเข้าไปดูว่ามีตัวหนังสืออะไรที่อธิบายเกี่ยวกับเส้น 2 เส้นนี้บ้างนะครับ entry level ราคาที่เส้นสีน้ำเงินคือ 0.74126 ใช่ไหมครับ เป๊ะไหมครับ 74126 ส่วนเส้นสีแดงก็คือ stop loss ตัวหนังสือสีแดงก็บอกว่า stop loss ที่ level 0.75100 input ที่เราตั้งไว้คือ 2%ใช่ไหมครับ เนื่องจากพอร์ตเนี้ยผมมีbalance อยู่ 1435 USD เป็นพอร์ต demo นะครับ ผมเปิดบัญชีที่ 10,000แต่ผมลอง test indicator ตัวนี้ก็เลยมีตัวเลขวิ่งขึ้นมาที่ 400 โอเค กลับมาที่กราฟอีกครั้งนะครับ Input คือ 2%ความเสี่ยงคือ 2%ของ 14,000 ก็เท่ากับ 208 เหรียญ Indicator ตัวนี้ก็คำนวณ lot size ออกมาให้เราโดยอัตโนมัติ ความเสี่ยงที่ Indicator คำนวณออกมาคือ 204 เหรียญจุด54 Lot size หรือ Position size ที่จะเปิดเนี่ย นี่บรรทัดสุดท้ายคือ Position size นะครับ ก็คือ 0.21 ความเสี่ยงเท่ากับ 1.96%ใกล้เคียงนะครับ คำนวณออกมาไม่เป๊ะ 2% เพราะว่าตัวเลขที่คำนวณออกมามันมีการหารและมีปัดเศษนิดหน่อย โอเคนะครับคำตอบคือใน position นี้ถ้าเพื่อนๆจะเปิดความเสี่ยงที่ 2%บน balance 14,335 เหรียญเนี่ย เพื่อนๆต้องใช้ lot size เท่ากับ 0.21 0.21 หลอตเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ จากสูตรนะครับ lot size เท่ากับจำนวนเงินที่เราพร้อมจะเสี่ยงในแต่ละครั้งหารด้วยจำนวน stop loss ที่เป็น point นะครับ โอเค ผมใส่จำนวนเงินที่จะเสี่ยงในแต่ละครั้ง 208.7 นะครับ ผมใส่ไปละ จุดเข้าคือ 0.74126 stop loss 0.75100 ขนาดของ stop loss ที่คำนวณได้คือ 974 point มาดู lot size นะครับ เห็นไหมครับ คำนวณ lot size ออกมาเท่ากับ 0.21 เท่ากันไหมครับ โอเคเนาะ ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่า indicator ตัวนี้ช่วยให้เพื่อนๆ ไม่ต้องคำนวณ lot size ได้เองครับ แค่ลากเส้น โอเค กลับมาดูที่กราฟอีกทีเนาะ ลากเส้นสีแดงไปยังจุดที่เป็น stop loss เส้นสีน้ำเงินไปยังจุดที่เป็น entry เพื่อนๆก็จะได้ค่า lot size ที่ถูกต้องออกมาแล้ว หมายเหตุคือเพื่อนๆต้องเปลี่ยนค่าความเสี่ยงตามความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้ด้วยอย่าลืมนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีเนื้อหาประมาณนี้ เพื่อนๆมีคำถามอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมจะเข้ามาตอบให้เร็วที่สุด พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ